สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแผนภาพเพื่อการประกาศ นี่เป็นแผนภาพที่แปดนะครับซึ่งมีชื่อว่าผู้สอนดีหรือผู้ช่วยดี ก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาลงเรือไปนะครับกำลัง มีความสุข ดูเหมือนพวกเขาจะมีฐานะมีทองหยองมีอะไรใส่กำลังมีความสุขแล่นไปอยู่ในเรือแล้วก็เราอย่างที่เราเห็นนะครับเรือเพียบไปด้วยผู้คน ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังพายแล่นกันอย่างมีความสุขนั้น ปรากฏว่าเรือมันเกิด พลิกคว่ำครับ เมื่อเรือพลิกคว่ำเนี่ยคนก็หลายคน ส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่ว่ายน้ำไม่เป็นครับก็กำลังกระเสือกกระสนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ก็ปรากฏว่าพี่น้องเห็นไหมครับลิบๆนั่นน่ะมีเรืออีกลำหนึ่งกำลังผ่านมา พอเรือลำนี้ผ่านมาปุ๊บ เขาก็มา พร้อมกับข่าวดีครับเขาจะเขามีคู่มือเกี่ยวกับการสอนว่ายน้ำ เท่าที่เห็นนี่น่าจะเป็นท่าฟรีสไตล์เขาสอนโอเคกางมือกางแขน โอเคจ้วงมือซ้ายจ้วงมือขวาโอเคหายใจลึก แต่ปรากฏว่าปัญหาก็คือว่าคนเหล่านี้เนี่ย มันไม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับแล้วก็ตอนนี้จมน้ำแล้วกำลังสอนอยู่ ก็ดูเหมือนกับว่าคำสอนที่ดีของเขานั้นไม่สามารถช่วยได้ก็ปรากฏว่ายังมีเรือลำหนึ่งเรือลำหนึ่งก็พายเข้ามาครับ พอเรือลำนี้พายเข้ามาเนี่ยเรือลำนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับก็มาถึงปุ๊บ ก็ดึงขึ้นมาบอกส่งมือมาส่งมือมาให้ผมช่วยส่งมือมาให้ผมช่วยส่งมือมาให้ผมช่วยใครก็ตามที่ยื่นมือไปให้เขาช่วยคนนั้นก็ ไม่จมน้ำตาย พี่น้องที่รักครับรู้ไหมครับว่านี่เป็นเรื่องของอะไร นี่เป็นเรื่องของคนในโลกนี้ขณะที่ต่อสู้กับความบาปครับ ศาสนา ต่างๆเนี่ยก็สอนให้คนเป็นคนดีแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนคนที่กำลังสอนเราว่ายน้ำแหละอาจจะมีหลายท่าอาจจะมีทั้งฟรีสไตล์ซึ่งจบลงด้วยการตายฟรี <laughs> อาจจะมีว่ายน้ำท่ากุนเชียงเอ้ยกรรเชียงหรือว่าผีเสื้ออะไรก็แล้วแต่แต่ปัญหาก็คือว่าพวกเขาไม่ได้กำลังฝึก ว่ายน้ำขณะที่อยู่น้ำตื้นๆแต่พวกเขาเรากำลังจมน้ำอยู่คนในคนในปัจจุบันก็เหมือนกันทุกคนเกิดมาเป็นคนบาปหมดเขาไม่ได้ต่อสู้กับบาปแต่กำลังจมในความบาปฉะนั้นศาสนาที่ดีต่างๆเนี่ย จึงไม่สามารถช่วยได้ครับ แล้วถามว่าทางช่วยคือใครทางช่วยคนที่เสด็จมาเพื่อช่วยเหลือคือพระเยซูคริสต์ครับ พระเยซูไม่ได้เสด็จมาในโลกนี้เพื่อสอนศาสนาแต่พระองค์เสด็จมาเพื่อจะตายไถ่บาปเพื่อจะช่วยคนที่ตกอยู่ในความบาปพี่น้องคงเคยเห็นภาพที่พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนตายที่นั่นเพื่อจะรับคำสาปแช่งรับเอาความบาปแทนมนุษย์ครับ ฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปกำลังจมอยู่ในความบาปสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ศาสนาครับถึงแม้ศาสนาจะสอนให้เป็นคนเป็นคนดีแต่ปัญหาก็คือมนุษย์ไม่สามารถทำได้ ผู้ที่คุณต้องการจริงๆแล้วก็คือพระเยซูคริสต์ พระเยซูได้เสด็จมาเพื่อสิ้นพระชนม์เพื่อตายไถ่บาป ฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่ตัดสินใจเชื่อในพระองค์คนนั้นก็ได้รับการยกโทษบาปทั้งหมด มีชัยชนะเหนือความบาปและไม่ต้องจมลงไปในความบาปและรับผลกรรมของความบาป ฉะนั้นพี่น้องครับ อย่ารอช้าครับ ตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์ และให้พี่น้องรู้อย่างชัดเจนว่าการตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นการนับถือศาสนา ไม่ใช่จงจงจงและอย่าอย่าอย่าแต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจเชื่อในบุคคล พระเยซูเป็นพระเจ้าที่อวตารมาเกิดเป็นมนุษย์ครับ และจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อที่จะตายไถ่บาป หลังจากที่พระองค์ลงไปนรกถูกฝังไว้สามวัน พระองค์เป็นขึ้นจากความตายและไม่ได้ตายอีก ฉะนั้นใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์ก็จะได้รับการยกโทษบาปทั้งหมด ฉะนั้นตัดสินใจเชื่อในพระองค์ครับพี่น้องที่รัก พระเจ้าอวยพรครับ